ถามถึงเรื่องบาดแผลนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ไฟต์ล่าสุดนะฮะที่ที่อ่าที่ไปชกมาที่นราธิวาสนะฮะไทยไฟท์นราธิวาสก็พลาดนะฮะไปโดนโดนหัวหัวกระแทกนะฮะก็เลยแตกนิดหน่อยมีแผลนิดหน่อย
กี่เข็มคะ
ครับผมสิบสองเข็มครับ
มันกระทบกระเทือนอะไรข้างในด้วยไหมคะ
อ่า กระทบกระเทือนอะไรไหมก็หน้าเรา <laughs> หน้าเราเป็นแผลฮะแล้วแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะฮะมันก็มันก็ถือว่าเป็นมันไม่มีอะไรที่ที่หนักน่าเป็นห่วงนะฮะสมองทุกอย่างก็โอเคแค่เป็นแผลเป็นอย่างโอเคหมดครับ ไฟต์ต่อไปครับก็ความจริงแล้วมีมีวันที่ สิบเจ็ด เดือนหน้านะฮะที่รัสเซียแต่ว่าเนื่องจากว่าเรายังเป็นแผลและร่างกายอาจจะยังไม่ฟิตไม่เต็มร้อยนะฮะเลยขอขอผู้ใหญ่อาจจะขอพักร่างกายก่อน เพื่อที่จะเตรียมตัวให้ดีขึ้นสำหรับไฟต์อีกไฟต์หนึ่งครับผม
ชิปปี้ให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ก็ให้ครับก็ก็ส่งส่ง <laughs> ทำไมต้องเขินอ่ะผมต้องเขินสิ
พี่เย็บ
<laughs> ครับก็ก็ให้กำลังใจนะก็ส่งเป็นกำลังใจให้ครับ
แต่น้องเห็นดูแลช่วยดูแลแผลด้วยใช่ไหม
ครับก็คือคือความจริงแล้ว <laughs> ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นคือ
ฮะ
คือความจริงแล้วหลังจากอ่าที่ชกได้บินกลับมาแล้วอองตวนกับอ่าน้องชายมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นได้ไปขายเสื้อผ้าน้องชิปปี้ก็มาให้กำลังใจที่ที่งานอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพอดีต้องต้องเปลี่ยนพลาสเตอร์เขาก็เลยเปลี่ยนให้แค่นั้นเองไม่มีอะไร
เป็นห่วงเราไหมคะเวลาจะแบบต้องเจอไฟหนักๆ
อะไรนะครับ
เขาเป็นห่วงไหมเวลาได้เกิดอุบัติเหตุอะไร
ก็ก็อาจคงต้องไปถามเขาแต่ผมคิดว่าก็น่าจะน่าจะเป็นห่วงบ้างอะผมว่าทุกทุกคนที่ที่ใกล้ตัวเราเขาก็ต้องเป็นห่วงเวลาเราขึ้นชกเพราะว่ามันก็มันก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกัน
ชิปปี้บอกว่าไงบ้างฮะเวลาเห็นได้เราได้ชกแล้วเจ็บอะไรอย่างนี้
เขาที่จริงเขาก็เป็นกำลังใจนะเขาเป็นกำลังใจให้เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราชกเราเองเป็นคนเจ็บอะไรเงี้ยเขาก็พยายามเป็นกำลังใจให้
แต่ไม่ได้บอกให้เลิกหรืออะไรอย่างงี้
ครับ ไม่นะครับเพราะว่ามันเพราะว่าเหมือนชิปปี้ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักเราอยู่ๆเราจะเลิกเพราะว่าคือแค่คือที่โดนครั้งนี้มันก็เป็นเป็นแค่อุปสรรคครั้งหนึ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วหลายต่อหลายครั้งมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งอีกประสบการณ์หนึ่งแค่นั้นเองครับ
เขาบ่นไหมฮะกลัวเราเสียโฉมอะไรอย่างนี้
อ่าไม่กลัวอยู่แล้วครับผมว่าอ่านักมวยถ้ากลัวนักมวยถ้ากลัวไม่หล่อคงเป็นนักมวยไม่ได้
ช่วงนี้ยังมีเวลาเจอกันไหมครับเพราะต่างคนต่างทำงาน
มีเวลาไปไหนมาไหนกันอะไรอย่างงี้
<laughs> คือคือก่อนชกเนี่ยเราจะไม่มีผมจะไปเก็บตัวก่อนสักเดือนหนึ่งสองอาทิตย์ก็ว่าไปก็คือจะจะไม่ได้เจอเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ชกเสร็จแล้วก็มีโอกาสได้เจอบ้างถ้าเกิดน้องไม่ติดเรียนไม่ถ่ายละครก็มีเจอบ้างนิดหน่อย
ดูหนัง เห็นไปดูหนังกันที่พระรามเก้า
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ได้ไม่ได้ไปดูหนังครับใช่
ไปโป๊ะกับนักข่าวเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะฮะ
ไปโป๊ะกับนักข่าว
ไปอะไรนะฮะ
ไปเจอกันนัก
มีนัก
อ๋อ
ข่าว
ข่าว
โทษทีขอขอโทษนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินฮะไม่ไม่ที่จริงคือคือเราเราตั้งใจจะไปดูหนังอยู่แล้วนะฮะแล้วพอดีตรงนั้นมันมีอีเวนต์พอดีก็เลย ก็คงจะมีคนเห็น <laughs> ก็เลยตกใจ เฮ้ย อะไร ก็ ก็เจอเพื่อนด้วยในงาน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทักทายเพื่อนแล้วขึ้นไปดูหนังต่อแค่นั้นเอง
น้องตกใจไหมคะดูน้องดูแอบแอบนิดนึงเออ
อ๋อ อาจ อาจจะเป็นเพราะว่ามาแบบหน้าสด อะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า <chuckles> อาจจะ อาจจะ อาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
ไม่ได้ตกใจว่าปิดบัง อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ไม่ ๆ ไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วครับ คือ คือทุกคนก็รู้อยู่แล้ว แล้วก็เราก็ไม่ ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อาตัวครับก่อนหน้านี้แบบว่าเหมือนน้องไม่ค่อยลงรูปคู่มันก็มีกระแสข่าวแบบว่าผู้ใหญ่สั่งห้ามน้องไม่ให้ลงรูปคู่
ครับคือ
จริงไหมครับ
คือไม่มีครับ ไม่มีเลยครับ คืออย่างที่บอกเรา รูปเราก็ลงมาตั้งนาน ถ้าเรามีโอกาสได้เจอกัน Instagram มันก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเรา ซึ่งถ้าเกิดเรามีโอกาสได้เจอกัน ได้ทำอะไรไปไหนมาไหน เราก็โพสต์อยู่แล้วนะครับ แต่ที่ไม่ได้โพสต์ก็เพราะว่าเก็บตัวซ้อมอยู่ หรือว่าน้องอาจจะถ่ายละคร หรืออะไรก็แล้วแต่ เราไม่มีโอกาสได้เจอแค่นั้นเอง
ต้องมีปรึกษาไหมครับเกี่ยวกับเรื่องข่าวเพราะว่าช่วงนี้น้องแบบมีแบบ
ก็คือน้องอาจจะมาปรึกษามากกว่าว่า เฮ้ย เป็นอย่างงี้โอเคไหม อะไรไหม ก็น้องก็จะมีตกใจบ้างนิดหน่อย แต่ แต่ แต่เราก็คุยกันปรึกษากันก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็โอเค
อาเห็นล่าสุดว่าจะทาบทามน้องไปเป็นพรีเซนเตอร์ค่ายมวยเรา
ครับ แน่นอนครับคือยังทำ
ได้ยังครับ
ยังทำ โอ้โฮ รอคำถามนี้อยู่เลย ขอโพรโมตค่ายหน่อยนะครับ <laughs> ครับ คือ คืออองตวนกับลีโอนะครับ กับน้องชายก็กำลังจะเปิดค่ายมวยอยู่นะครับ เร็ว ๆ นี้น่าจะภายใน สองสาม เดือนนะครับ ที่โชคชัย สี่ ขอขายของนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็
ขายก็
<laughs> แต่ว่านั่นแหละ ก็ ก็จะเอาน้องชิปปี้เป็นหนึ่งในตัวพรีเซนเตอร์ของค่ายครับผม ก็ยัง ยังคุยกันอยู่ ยังคุยกันอยู่
ค่าตัวสูงไหมครับ
ก็มันก็เป็น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ ที่เขาต้องมีรายได้นะครับ คือในเมื่อมันเป็นงานเขาก็ต้องมีรายได้ เราก็คุยกับทางผู้ใหญ่ดูว่าจะอะไรยังไงได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ฟรีใช่ไหมครับ
ไม่ฟรีอยู่แล้วครับ
นักข่าวรถไหม
อะไรนะครับ
นักข่าวไปต่อย
จะพาไป นักข่าวไปต่อยมาเลยครับ
<laughs>
เชิญเลยทุกคนนะครับ ถ้าใครอยากจะมาออกกำลังกาย จะมาซ้อมมวย หุ่นดีสุขภาพดีมาซ้อมที่ค่ายผมได้เลยนะครับ <laughs>
แต่ว่าชิปปี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับค่ายมวยนี้แน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ ก็ตอนนี้ก็ยัง ยังคุยกันอยู่ ผู้ใหญ่ก็ยังคุยกันอยู่เรื่องค่าตัว เรื่อง เรื่องอะไรต่าง ๆ ครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองผมก็อยากจะให้เป็นนะครับ เราคุยกับ กับน้องแล้ว ผมว่ามันเป็นภาพ ภาพลักษณ์ที่เหมาะสมกับค่ายเรา ซึ่งเราก็อยากได้ แต่ถ้าเกิดสุดท้ายทุกอย่างมัน มันตกลงกันได้ก็จะ
ทำไมถึงเลือกเป็นชิปปี้อะครับ?
ก็จะได้ ผมว่าเป็น เป็น อ่า เด็กรุ่นใหม่ที่ชอบออกกำลังกาย
อ๋อ
ซึ่ง ซึ่งผมเห็นอยู่แล้วว่าน้องเขาชอบต่อยมวย ที่เราคุยกันบ่อย ๆ ก็เพราะว่าเรื่องต่อยมวย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่ามัน มัน มันเป็นภาพที่เหมาะกับค่ายเราด้วยครับ
ไม่ใช่เพราะว่าเราสนิทกันเนาะ
ไม่เกี่ยว
อ่ะแล้วตอน
<laughs> ไม่เกี่ยว
แล้วตอนนี้สถานะเรากับชิปปี้ใช่แฟนหรือยังครับ
ไม่ ๆ ก็ยังเหมือนเดิม แล้วเราก็ยังสนิทกันเหมือนเดิม มาทุกครั้งก็จะถามทุกครั้งก็จะตอบให้เป็นความจริงนะ คือ คือเราก็สนิทกันมานานแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ ก็ยังสนิทเหมือนเดิมครับผม
ครับ